รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จะสุขจะทุกข์ก็คือความรัก ต่อให้รักจะเป็นยังไง อาจทำให้เจ็บช้ำแทบตาย ก็คุ้มที่ได้รักสักครั้ง ไม่สุขไม่ทุกข์ก็ไม่ใช่รัก ต่อให้ต้องมองผ่านน้ำตา ก็ยังได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก
คนเตือนเยอะมากว่าอย่าไปยุ่งกับชินชินวุฒ
100 คนคือ100 เสียงที่แบบเจ้าชู้มากเลยลี่จะทำให้เธอหยุดเจ้าชู้ให้ได้ เขาแบบละเลยความรู้สึกของเรา เราเป็นแฟนกันจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ยถอยกันคนละก้าวไหม
ผมบอกว่าถ้าห่างอะคือเลิกนะ
อุบัติเหตุครั้งใหญ่
มันเป็นเพราะลี่ขอโทษนะแล้วเขาจับหน้าเราอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดมากเลยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความผิดของเธอเลยหนูก็หายแล้วเขาไม่เจ็บเลยเลยยิ้มด้วยโอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของ Club Friday Show ครับ เปิดเรื่องจริงจากหัวใจคนดังนะครับ ทุกวันเสาร์ 11 โมงช่องวัน เจอกันแบบนี้กับอั๋นและพี่อ้อยพี่ฉอดนะครับ แขกรับเชิญของเรานะฮะเขาเคยมานั่งอยู่ที่นี่แล้วครั้งหนึ่งแล้วไม่น่าเชื่อนะฮะว่าเวลาผ่านไปเร็วมาก จากวันนั้นจนวันนี้ 5 ปีผ่านไปได้เวลามาอัปเดตกันอีกสักทีหนึ่งนะครับกับนักร้องหนุ่มเท้าไฟคนนี้เจ้าของฉายาคือ Bad Boy LD <laughs> คนมองว่าเขาเป็นคาสโนวานะครับ ถึงขนาดที่แฟนสาวของเขาเนี่ยถูกทุกคนเรียกว่าอย่างนั้นเลยนะ เตือนว่าอย่ายุ่งกับคนนี้ อย่าไปยุ่งกับคนนี้ แต่ปรากฏว่ายิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เพราะว่าเธอมีสเปคเป็น bad boy ผ่านมาถึงตอนนี้ ถอดเขี้ยวถอดเล็บได้หรือยัง อัปเดตกันเลยวันนี้นั่งอยู่ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ชิน ชินวุฒและลิลลี่ ภัณฑิลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ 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 แป๊บแป๊บ คราวที่แล้วมาคนเดียว
ใช่ครับใช่ครับ
พูดไวนะ5
ในตอน
ปี
ค่ะ
5
เนาะ
5 ปี
ปีแล้วครับเร็วมากครับเร็วมาก
อ๋อแล้วตอนที่มาคนเดียวน้องลิลลี่ได้ดูไหมคะ
ได้ดูค่ะได้ดู
ต้องมีอะไรหลายอย่างที่เขาไม่ได้เล่าหรือเปล่า
เขาพูดจริงไหมเขาพูดจริงไหม
เราหมด
<laughs> บอกสิ
พูดจริงค่ะพี่เพราะว่าถ่ายรายการเสร็จเขาก็โทรมาอัปเดต
อ๋อ
ค่ะแต่วันนี้มาน่าจะเป็นอีกมุมหนึ่งเนาะ
ครับให้ลี่ได้เล่าบ้างครับ
นี่ลี่เคยใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาช่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะคือครอบครัวลี่อยู่ที่อเมริกา move ไปอเมริกาเลยคือไปเรียนแล้วอยู่ดีก็เมือง
ทั้งบ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะเราไปเจอพี่บอยที่นู่นแล้วก็เอาท่าทางด้วยเหมือนเข้าวงการใช่ค่ะพี่บอยเป็นคนเขียน
พี่บอยเป็นคนเกลียด
ถ้าทำเข้าวงการก็เลย move ตัวเองกลับมาคนเดียว ใช่ใช่
อ๋อค่ะอันนั้นอาจจะเป็นสาเหตุก็ได้ว่าทำให้เราไม่ค่อยรู้จักชิน ชินวุฒเท่าไหร่
คือหนูเคยได้ยินชื่ออ๋อชิน ชินวุฒอ๋อหน้าตาเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่ได้แบบรู้ว่าแบบเพลงอะไรแต่ก็เคยได้ยินว่าแบบ
ค่ะ
คือ type แบบเนี้ยน่าจะเป็นคนที่ bad คือแบบ
ส่งยังแบด
bad สุดๆเลยอย่างเงี้ยแล้วแบบด้วยหน้าตาด้วยบุคลิกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรามาเจอกันตอนไหนคะเนี่ย
ถ่ายละคร
มาเจอตอนเวิร์กช็อปละครก่อนครับ
อ่ะใช่
ครั้ง
อ๋อ
ใช่ใช่
แรกคือเวิร์กช็อปละคร
ตอนเห็นหน้าจำได้ป่ะอ่ะเนี่ยชินชินวุฒ
หนูรู้แล้วหนูยังเทคพี่สาวเลยว่าเธอเราเจอพี่ชินเขาคุยกับแฟนอยู่เพราะเราเหลือบไปเห็นไง
เอา เหลือบไปเห็น
ตอนนั้นนะครับที่คบก็คือลี่ก็รู้จักอะไรอย่างเงี้ยไงใช่
ใช่รู้จักแต่หนูก็ไม่ได้อะไรหนูก็โอ้เขาเห็นคุยแบบเอ้ยปกติเลยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะเธอเหลือบดูด้วยเหรอ
แล้วก็อยากรู้ไงเขาแบบ
เอาจริงนี่ก็เรื่องใหม่สำหรับผมนะ
ไม่ใช่คู่แรกค่ะหลายๆคู่มารู้กันในรายการนี่แหละ
เอ้าเหรอ
ไม่คือเขาอะก้มหน้าเล่นโทรศัพท์อยู่แล้วหนูก็เหมือนแบบอยากจะมี conversation ไงเพราะว่ามันก็
ค่ะค่ะ
ด้วยการเหลือบมองอย่างเงี้ย
เขาแบบอยากรู้เอ้ยทำอะไรอยู่หรออะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักกันครับยังไม่ได้รู้จักกันซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไร
ใช่ เขาหยิ่งมากค่ะ
ค่ะ อ๋อเหรอคะยิงเลยเหรอคะ
คือแบบหยิ่งอะค่ะคือ
แป๊บนึงนะผมมาทำไมครับ
โอ้นี่แค่
มานั่งฟังอีกมุมหนึ่ง
ครับผม
อันนี้แค่เริ่มต้นคือแบบว่า
ยังไงเขาอยู่ยังไงคือเขาไม่ทักไม่ทายไม่พูดไม่คุยด้วยเลยเหรอ
ก็หนูก็เอ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปกติเพราะเราเด็กสุดใช่ไหมคะแต่เขาก็แบบ เขาเป็นคนหน้านิ่งอ่ะพี่มันทำให้หนูแบบไม่รู้ว่าต้องคุยยังไงหรือที่พี่พูดยังมีความ
ใช่ใช่ใช่
friendly hi hi ลี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
แต่เขาก็จะนิ่งมากแล้วก็ในใจคิดว่าหยิ่งอ่ะ
ใช่ผม 5 เดือนนะครับกว่าจะเริ่มแบบเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ซึ่งก็เลิกกับแฟนพอดี
พอดีก็เลิกแต่ว่าไม่ใช่เลิกปุ๊บจีบปั๊บนะ
ไม่ใช่ใช่ใช่
หมายถึงว่าพอเลิกก็คือเป็นช่วงที่เราถ่ายละครแล้วก็อุ้ยเรื่องนั้นถ่ายกันเกือบปี
สองปีประมาณนั้นใช่
ใช่ไหมถ่ายกันนานใช่คือถ่ายนานมากครับถ่ายนานมากก็เลยเหมือนเราได้มีโอกาสได้ทำความรู้จักในระยะเวลาที่ถ่ายละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ใช่
ค่ะ
ว่าผมเล่นเป็นเพื่อนเขานี่เล่นเป็นนางเอกคู่กับพี่พุทธก็เลยได้มีโอกาสแบบคุยกันบางทีแบบก็ส่วนมากก็ถ่ายซีนที่เป็นซีนด้วยกัน
น่าจะคิวที่3มั้งที่หนูต้องอยู่กับเขาทั้งวันแล้วหนูก็คิดว่าถ้าเราไม่คุยกับเธอแล้วเราจะคุยกับใครรู้มาว่าอ๋อนี่เลิกกับแฟนแล้ว
ค่ะ
รู้มาได้ไง
เรา ก็แหมเพื่อนก็ต้องคุยกันอยู่แล้วแหละเนาะก็ต้องเมากันอยู่แล้วแหละเป็นเรื่องปกติจ้ะนั่นแหละแล้วหนูก็
ก็ต้องเมาอยู่แล้ว
<laughs> แล้วหนูก็เลยเหมือนแบบบอกเขาว่าเอ้ยเธอแบบพี่ไม่เป็นไรนะแบบก็แบบว่า
ปลอบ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 
ปลอบ
Support ปอบ
แบบว่าแบบไม่เป็นไรนะ
ไม่ได้คิดอะไร
ง่าย
ณตอนนั้นคือ ชินอยู่ในสภาพแบบสุดซัดโซเซไหมสภาพหัวใจ
แย่ขนาดไหนตอนนั้นอกหักไหม
มา ถ้าช่วงนั้นเราไม่ได้เท่าไหร่ครับโอเคเข้าใจแล้ว move on แล้วก็ยังมีติดอยู่คือเป็นเหมือนความกลัวมากกว่ายังไม่ได้อยากเริ่มต้นใหม่
แล้วไปคิดอะไรตอนไหน
เรื่องไกลยา
เสียงสูงใช่ไหม <laughs> โน้ตเริ่มสูงใช่ไหม
คือ ได้ทำความรู้จักแล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารักดีผมชอบอยู่อย่างหนึ่งในตัวเขาตอนนั้นก็คือเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก บางทีจนเกินไปด้วย
อืม
จนแบบจนเครียดผมเองก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากแต่ว่าผมอะเหมือนประสบการณ์เราเยอะกว่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยบางสิ่งบางอย่างเราก็อยากจะแชร์ในมุมเรา
ค่ะ
เขาก็จะเป็นสาย
มันเลย
protective นะคะ
อืม
ก็ต้องเก็บคะแนนนะพี่นึกออกไหมก็ต้องเก็บคะแนนแหละช่วงนั้นนะ
protect เราสุดๆอะไร
เขาก็เนียนๆจีบๆมาเรื่อยๆนะมีโปรย
กว่า
ครับ
โปรยโปรย
คิวหนึ่งคืออยู่ดีก็ขอไลน์ หนูก็เลยคือตอนนั้นอะเราอะต้องย้าย location ค่ะขอไลน์หน่อย
<laughs>
ส่งโลให้ด้วยฮะหนูก็โอเคได้ก็ส่งให้เลิกตี 3 ตี 4 จำได้
ใช่เลิกดึกเลิกดึก
ก็อยู่ดีๆก็ไลน์มาบอกเออ home yet
ถึงบ้านยัง
ถึงบ้านยัง
แปลไทยด้วยแปลไทยด้วย
ถึงบ้านยังถึงบ้านยังถึงบ้านยัง
แบบ ถึงบ้านยังปกติคือเพื่อนก็แยกย้ายใช่ปะคะก็ไม่ต้องมาถามไถ่กันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นหนูว่ารู้สึกว่าแบบหรือว่า
<laughs> ค่ะ
เออแปลกๆเนาะ
เขาอะไร แปลกๆแล้ว
เออ
อืม
รู้แล้วใช่จริงๆนะจะรู้แต่ขอแล้วล่ะ
คือหนูว่า sense นิดเดียวนิดเดียวนะคะ
ค่ะ
น่าจะประมาณแบบ 10% หนูยังไม่ได้กล้า confirm อะไรขนาดนั้นแล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มคุยมันมีวันนึงเราพูดถึงเรื่อง conversation เกี่ยวกับ relationship อะค่ะ
ค่ะ
เขาก็เหมือนพิมพ์มาว่าเราน่าจะเหมือนแบบพร้อมที่จะเปิดใจให้กับคนใหม่แล้ว
ค่ะ
ซึ่งตอนที่เขาบอกอะเราถามเหรอ
ย้อนกลับไปหนูเคยพูดเขาว่าเดี๋ยววันหนึ่งอยู่ก็แบบ ready ที่จะมีคนใหม่เองเลยตอนนี้
อืม
อ่าอ่า
ก็คือแบบปล่อยไปอะไรเงี้ย
อืม
ครับก็หยอดไปหนึ่งก็หยอดไปหนึ่ง
แล้วลี่ถามไหมมาบอกฉันทำไม
หนูก็บอกว่าก็ดีแล้วแล้วแบบแล้วยังไงหรออะไรอย่างเงี้ยแบบหนูงงว่าอยู่ดีบอกทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ่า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 ค่ะค่ะ เออ
ก็บอกว่าแค่แบบก็แค่บอกเฉย
ประมาณนั้น แล้วหนูก็แอบมี sense อันนั้นอะเริ่มมี sense ขึ้นมานิดนึงละ
ควรจะมีได้แล้วอันนั้นอ่ะ
เปอร์เซ็นต์น่ะมันเริ่มเพิ่มแล้ว
เข็มกระดิกเข็มกระดิกแล้ว
ใช่ไหมเข็มกระดิ่งละ
อันนั้นควรจะรู้แล้วค่ะ
เปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นแล้วค่ะประมาณนั้น
แล้วทำไมถึงชอบแบดบอยเขาบอกเป็นสเปคลี่เลยเหรอ
หนูชอบ look คือหนูชอบ look แบบโอ้ยดูแบบดู bad boy จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบดู
อ่า
เขาชอบทรงแบดอ่ะ
เท่ดูทรง bad
อืมอืม
แต่นิสัยนี่คืออย่ามา bad ใส่นะไม่
แค่
ค่ะ
ได้เลยแค่ look เท่านั้น look
ลุกถูกป่ะ อืม
อ่าอ่าอ่า
เท่านั้นและ look เขาได้ไง
คือลี่จะชอบ
ใช่
character ผู้ชายที่แมนแมนครับ
อืม
ค่ะ
ที่แบบดูผู้ชาย
ใช่ ผู้ชาย
ดูแบบ
อืม
ใช่
สมมุติเขาชอบแบบคริสเอเวนส์อย่างเงี้ย
อื
อ่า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 
เนี่ยเห็นป่ะเขาจะชอบ
ม มีกรีดร้องมีกรีดร้อง
ซึ่งคริสเอเวนส์ก็คือแบบ look แบบ
หล่อมากเลย
นึกออกไหมคือหล่อแบบ bad boy แบบดูคือเขาชอบแบบนั้นผู้ชายที่ดูแล้วแบบปกป้องเขาได้ดูแล้วแบบว่ามีเสน่ห์แบบมีอะไรน่าค้นหา
อ่าอ่าอ่า แล้วสเปคชินล่ะ
ผมเอาจริงๆเลยนะฮะหน้าตาหรืออะไรไม่คนไม่ได้มีสเปคครับแน่นอนหน้าตามันดึงดูดเราก่อน
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมชอบคนธรรมชาติครับ
อ
ผมชือบคนที่ไม่ประดิษฐ์คิดยังไงพูดอย่างนั้นผมชอบคนที่จะเป็นยังไงก็เป็นซะไม่ต้องวางตัวกับผมเพราะว่าผมอยากรู้จักเขา
ม
เห็นบอกว่าชอบวิธีการกินของลี่
ค่ะ
คือ
แล้วกินยังไง
อย่างนี้ครับ
คือ
กินยังไงให้ถูกใจผู้ชาย
ที่ชินเขาบอกว่าที่ชอบอ่ะเพราะว่าลี่อ่ะเป็นคนมุมมามมาก
ไว้พี่หลังค่ะอย่าใช้คำว่ามูลมามค่ะวิตายแล้วนี่นะคะ
เป็นคนที่กินอร่อย
เธอไม่เราดูแย่เลย
ไม่เธอเป็นคนกินอร่อยคือไปเดทกันครั้งแรกก็คือไปกินพาไปกินซีฟู้ด
คือ
ค่ะ
หนูเลือกด้วยนะเพราะหนูอยากแบบเทสว่า
เลือก
อ่ะ
แบบเธอจะรับได้ไหมกับมุมนี้ของเรา
อืม
ฉันจะดูดกุ้งดูดหอยเนี่ยเหรอ
คือ
โอ้โหพี่
พี่อ่าน สดๆคือ
คือขออนุญาตนะฮะไม่ได้กินฮะ ขออนุญาตเลยผมขออนุญาตใช้คำนี้ครับ
ชิน คืออย่างนี้คือหนูเป็นคน enjoy eating มากแต่ไม่ได้กินแบบโอ้ยามุมมาไม่ใช่แล้วเราเป็นตัวของตัวเองอะคือหนูก็อยากรู้ว่าเขาจะรับตัวตนตรงนี้ของเราได้หรือเปล่าคือหนูเป็นคนที่แบบถ้ากินคือแบบเรา
ค่ะ อืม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 
enjoy เราชอบเรารักการกินเราก็จะแบบถ้าแกะแล้วก็ท่าของหนูอาจจะดูอินไปมั้งแบบ
ค่ะ ดูแบบหักคออย่างเงี้ยเลย
เนี้ยแล้วก็ อร่อยอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็ไม่สนอะไรเขาเลยอะเพราะหนูก็แบบคือนี่คือตัวตนเราอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ก็ธรรมชาติดีไม่รู้สึกว่าต้องพยายาม
ผมคือ วันนั้นอ่ะผมมารู้สึกว่า โอ้ดีจังเขาสบายใจที่จะเปิดที่เขาเป็นแล้วผมมาชอบแบบนี้เพราะผมรู้สึกว่า ถ้าเขาเป็นอีกแบบหนึ่งแล้วพอเรารู้จักกันไปเรื่อยๆแล้วท้ายสุดแล้วเป็นอีกแบบหนึ่งเราจะโอเคไหมแต่ว่าวันนั้นก็คือเขาเป็นตัวเองเลยผมก็พูดกับเขาด้วยนะว่า
ค่ะ ค่ะ
เฮ้ยเราชอบที่เป็นแบบนี้เขาก็เป็นแบบนั้นตั้งแต่วันนั้น
ดูดปูอยู่
ครับ แต่ว่าในทุกมุมมองนะหมายถึงว่าในทุกเรื่องอะครับไม่ใช่แค่เรื่องกิน
ค่ะค่ะ
แต่ว่าในทุกๆอย่างที่ลี่เป็นอะคือเขาเป็นแบบที่เขาคิดจริงๆอะเขาเป็นยังไงเขาเป็นอย่างนั้นนะครับใช่แล้ว
อืมสบายตัว
มัน impress หนูมากเลยที่เขาแบบโอเคกับตรงนี้เพราะหนูเคยเจอ
พูดกันวันนั้นเลยเหรอ
ไม่โอ้เธอบอกเราวันนั้นเหรอ
ผมบอกเขาว่าใช่เรา บอกว่าเฮ้ยชอบที่
ในระหว่างดูดอยู่เลยป่ะหรือว่าพอหมด
ไม่ใช่ไม่ตอนจบสิพี่ตอนจบคุณจะบ้าอะไรบอกอุ้ยเธอ
เธอกินปูได้เซ็กซี่มาก
แล้ว ตัดกล้องไปกล้องสองคืออะไรหรอตัดกล้องมาที่เราคือ เราชอบที่เธอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมตัดไปกล้องสองอ๋อเหรอไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่คือมัน impress หนูมากตรงที่ว่าแบบหนูเคยเจอผู้ชายที่หนูพูดเสียงดังก็ไม่ได้
อืม
หนู สมมติช้อนนะคะก็ต้อง
กงเก่งมาก
กระทบกับจานบ้างเป็นเรื่องปกติไม่ได้เลยหนูต้องเกรงมากกินโอมากาเสะอย่างเงี้ยค่ะหนูต้องอย่างเธออันนี้อร่อยอย่างเงี้ยมันอึดอัดมันไม่ใช่เราอะ
อ๋อ คนเตือนเยอะมากว่าอย่าไปยุ่งกับชินชินวุฒ
ลี่ก็มักจะเป็นคนที่แบบเรียกหาความมั่นใจด้วยการถามว่ารักไหมรักไหมบ่อยๆ
มันคือการไม่มั่นใจในตัวเองนะว่าเราไม่มั่นใจในตัวเขาด้วยซ้ำอะทำให้เกิดการทะเลาะ
ค่ะ
หึงหวง อย่างแรงอย่างแรง
สุดๆเลย
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก